กำลังเกิดครับสองดอกนี่ครับ
นี่
นี่กำลังขึ้นครับพี่น้อง
นี่ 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 นี่
นี่ เขียว เขียว เขียวแห้งนี่ครับ
โอ้ย เขียว
พุดเขียวไปทางพุ้น
มันคือบ่เสียมมา
เอา กูบ่มีเสียม นี่ครับพี่น้อง สามดอก นี่ครับ จิ้มกันนี่ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง
พุ้นน่ะ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย ปวดขี้โตเขา
นี่ครับ กำลังขึ้นครับพี่น้อง
กูว่าแล้วมันต้องเอาบ่เบิด
จิ้มขึ้น จิ้มขึ้น
เก็บ เก็บ เก็บ
จังเหลือมันจิ้มเห็ดเป็นมัน แม่นบ่ นี่ครับ จิ้มขึ้นมาเบิ่งหน่อยพุ้นน่ะ พี่น้อง
พอดีเก็บ
คักพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งเลย เห็ดปวกครับ
นี่ดิ ดอกนึง
ตี เอาแม่ เอาแม่ เห็นไหมครับ
สองดอกพุ้น
มึงกินเห็ด กินไหม
โอ้ สู มันกำลังขึ้น
จิ้มขึ้น จิ้มขึ้น ครับ นี่ดอกหนึ่งเว้ย
นี่ สองดอก มันกำลังขึ้น มันกำลังขึ้น
นี่ครับพี่น้อง สองดอก
นี่ได้แกงมาอยู่นี่
เก็บมาเร็ว สามดอกพี่น้อง จิ้มขึ้นมา เอาจิ้มขึ้นมา
หาเบิ่งนำเหง้า
เออ มันก็เฮ็ดแห้ง
โอ้ เลย ตัวหนึ่งเนี่ย
<laughs> คือบ่เอาติ
มันก็เป็นขาอยู่ติ เต็ม
มันคือมัน เห็ดปวกตัวนี้ นั่น นี่ดอกหนึ่งครับ
พุ้น ซุ่มหนึ่ง
ไป
พุ้น พุ้น นี่ซุ่มหนึ่ง อย่าเพิ่งย่างไปมันสิเหยียบ
จิ้มเอา จิ้มเอา นี่ครับ ซุ่มหนึ่ง
เอามา จังครับ กระตามา
พี่ครับ พี่ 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 พี่น้อง
ใจเย็นๆ ใจเย็น
ๆ นี่ กำลังขึ้นครับพี่น้อง พุ้นน่ะ
ใจเย็น
จิ้มขึ้นมา จิ้มมาหลาน
เก็บเอาบาดนี้ หันว่าตัว กูสิมาโทมวะ
นี่ครับ ครับ สามดอกครับพี่น้อง จิ้มเอา อันเบิบจิ้มมันจิ้ม
มันเกิดย่างย่างมาสิกัน หางมันเพิ่น เสียหายครับ อืม
จิ้มรถ ว้ายนี่แต่เบียร์ โอ้มึงสักลงดึกอะ สามดอกพี่น้อง นี่ บื้อ ดึงขึ้นมานี่
บ่คือ ดีเห็นแต่ นี่ล่ะหาเราเบิ่งตลอดตีนี่
ว่างอื้อนี่ครับ
เฮ็ดอีหยังนี่อย่าเอาเด้อนี่
เอาบ้ากูบอก
เดี๋ยวกูเก็บเอง
ครับ นี่ครับพวกมึง อาจารย์จัดการ พูดเขาไปเก็บพวกมึงไงอีก
เห็นบ่นี่ดอกหนึ่ง เอาขามันก็เอา เขาไปเก็บ
แต่มึงอะไป
เอาไป มึงจึงกิน
โอ้
ทำงาน
ข้อขาดปากกานี่เห็ด อือ ออกแม่นเบิด
จุ่มวะ
เงียบ อือจมมาพี่ นี่ครับ นี่
มาตรฐาน
ทีมงานครับเก็บเห็ดปวกพี่น้องใส่เห็ดปวก
คุณภาพเดียว อันนี้ยังวะจะได้ขี่ไว้นี่วะ
นี่ โอ้ย
บ่
ครับพี่น้องกูดขายเห็ดปวกพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่
นี่ เอื้อ โอ้ย ห้องไว้ไว้เด้อ
กำลัง พอจุ่มๆเลยพองามๆเลย
หรือ
แต่มันผู้สาวก็14 15
คุกอีกแล้วนี่ครับ นี่เบิ้งนี่ครับ บ้าวสำ ขูดขายเห็ดปวก โอ้ขูดสายเลยอาจารย์ มึงก็ขูดสายอะ
เออมันสิหักเนาะ
มึงไปเอามาแล้วมันบ่รอมึง
เหรอ
เปรี้ยวใส่วะมังกัน นี่วะ
เออเดี๋ยวกูพามึงไปอีกหน่อยเนี่ย
โอ
มึง้ขึ้นกูก็ไปได้มึงขึ้นในตาหนึ่งเนี่ยตานี่ล่ะไปกับพญาทุนมึงขึ้น
ย โตปลาอยู่บ่
อืม
โอ้กูว่า
ฮอด 5 ทุ่มเนี่ย รอบสองนี่
ฟ้าวขุด ฟ้าวขุด กูว่ามึงพาถอนเมาอะ
ถอนเบิดแล้วสองขวด
บักดอนมาหยัง
มาเลย
มาอีกมื้อ
สี่ห้ามื้อนี่
ลูกมันมานำอยู่บ่
มา
ขี้ดื้อบ่ลูกมัน
ไปเอาหลาดมันลางานบ่ได้ ปีใหม่พ้อกันเด้อ ว่าซั่นว่า
นี่ครับพี่น้อง อุ้ย บ่อยากพากย์หนังจีน
เฮ้ย กูขี้คร้านขูดขาเห็ดปวกอยู่เบิดมื้อ
บ่ขูดดอก พอละ ไปหาเก็บพุ้นกูว่า
ไป มันบ่ทันได้โผล่ มันก็
ไม่เอา มึงไปเอามาเลยเว้ย
ไปเอามา มันจำ
ครับพี่น้อง
เหมือนเช้าพอดีบาด